สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่องบอสซุปเปอร์ไบค์นะครับ ผมจะพาไปกินผัดไทยชิงแชมป์โลกนะครับ ชื่อร้านผัดไทยอาปุ๊นะครับ ก็อยู่แถวประชาชื่นนะครับ ซอยสามัคคีนะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปกินนะ แต่จะลองไปเป็นครั้งแรกนะครับ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะ จริงๆก็อยู่ใกล้บ้านนะ แต่ก็ไม่ได้ไปกินสักทีนึง แดดค่อนข้างร้อนเลยครับ รถก็ติด มุดซะหน่อย โอ้โห โอ้โห นี่รถสปอร์ตหรือเอนดูโรเนี่ย <laughs> โอ้โห มุดเข้าไป มุดเข้าไป ดูทาง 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 อืม เห็นเห็นมุดเนี่ยมีคนซ้อนนะครับ โอ้โหเฮ้ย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 เกือบ เกือบ เกือบ อืม มันไม่เหมาะกับการลุยจริงๆ <laughs> อ่ะ ไปไป ค่อยๆไปครับ อ้าว พี่ พี่ไปรษณีย์ <laughs> มาไงวะ อ่ะ มามุดฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนู้นรู้สึกว่ามันลำบากไปละ ขอมุดหน่อยแล้วกัน รถค่อนข้างติดเลยนะ แดดก็ร้อนร้อน ดูซิ ดูซิ ขอหลบก่อน ก็รถสีน้ำเงินก็สวยดีนะ แต่ถ้าให้เลือกสองสีนี่ผมเอาสีแดง <laughs> ก็ร้านมันอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เดี๋ยวถึงก็น่าจะรู้เองอะมั้ง <laughs> ไม่รู้ผมจะพาเพื่อนๆไปหลงไหมล่ะ ก็ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ขี่มาเลย หิวแล้วเนี่ย จะไปกินอาหารเที่ยงที่นี่แหละครับ โอ้ย คันข้างๆไปไหนวะเอ้า ซอยนี้มีรถเมล์แดงด้วยนะ มาไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบแหมบางคันนี่พุ่งมาก่อนมองอีกนะ ยังไม่ทันมองเลยพุ่งออกมาแล้ว อืม ตรงนี้ก็เดิน ดูรถไหมอ่ะ ข้าม ข้ามถนนนะครับ ไม่ดูขวามือนะ ไปดูซ้ายมือ ดูไปดูฝั่งรถตาม ดูเพื่อ ต้องดู ดูทางที่รถมาถูกปะ โอ้ในนี้มีปั๊มด้วยเนาะ ผมก็ไม่ค่อยได้มุดเข้ามาในซอยพวกนี้นะส่วนใหญ่จะวิ่งทางหลัก แต่หลายคนก็อาจจะวิ่งบ่อยนะครับ โอ้ร้านเต็มไปหมดเลยร้านคงร้านค้าร้าน แต่ไม่มีที่จอดรถกันเลยนะ ดูแออัดมาก ก็พ้นรถติดแล้วล่ะวิ่งโล่งๆแล้วเมื่อกี้มันติดอะไรวะไม่เข้าใจ หรือว่าคนทำอะไรเกะกะวะหรือว่าจอดกินจอดอะไรสักอย่างแน่เลยคิดว่านะมันเลยรถติด โอ้โหดูขึ้นเพียบเลย แล้ว น่าจะถึงแล้ววะ แถวนี้ผมเคยมาแล้วนี่หว่าเออก็น่าจะเคยมาอยู่เหมือนกันแหละ อ๋อตรงนี้ก็ไปโผล่เดอะมอลล์แหละเออ พอจะนึกออกแล้ว ก็ไปเรื่อยๆแบบ ช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ รถมันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีย้อนสอนมีเบียดมีแทรก มีเข้าซอยมีจอดนะครับต้องระวัง อืมหกล้อก็จะออก นี่จะเลี้ยวไหมเนี่ยตั้งท่าเหมือนจะเลี้ยวเลย อ๋อตรง นี่จะเลี้ยว เดี๋ยวว่ากินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะ คิดว่าน่าจะแวะไปห้างอีกนะครับ แต่คงจะเอารถไปเก็บก่อนนะวันนี้น่าจะ เอาเก๋งไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนครับถ้าไม่ขี้เกียจก็เอานี่ไปแหละ แต่ถ้าได้ซื้อของนี่คงต้องเอาเก๋งไปอ่ะ ก็ใกล้จะถึงแล้วคิดว่านะ ดูมาคร่าวๆนะไอตัวแผ่นกาวติดติด จี พี เอส ผมอะ เหมือนจะไม่เหนียวแล้วนะสงสัยจะได้ซื้อไอ ตัวยึดมือถือแล้วนะผมว่า สงสัยได้มีเรื่องเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย ตัวยึดมือถือก็ค่อนข้างแพงนะ สามพัน กว่าบาทเลยนะ ผมเห็นตัวสี่ห้าร้อยก็มีแหละแต่มันไม่สวยไงมันเป็นแบบก้อนดำๆใหญ่ๆอ่ะ มันไม่ค่อยสวย ไม่โอเคอ่ะมันเกะกะมันดูแล้วมันไม่สวยถ้าเพื่อความสวยก็ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ เดี๋ยวดูก่อนแหละครับว่ามันจะยังไงเนาะ นี่แหละประมาณนี้แหละมั้งผมดูไว้ เจอละ
โอ้อยู่ในสภาพ
มองไม่เห็น อยู่ในหลืบ สามัคคีหกสิบ โอ้แถวนี้ของกินเยอะเนาะ ไม่มีใครใจดีเลยว่ะคนไทย เหยียบใจเหยียบใจเหยียบใจ
ระวังนะคะระวังนะคะ
ขอไปหน่อยเถอะ เออเออ จอดไหนได้วะ จอดนี่กัน